สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาอยู่กับเราอีกแล้วนะคะ ช่อง ploy boow chanel เย่ๆวันนี้นะคะเราก็จะมาทำละครสั้นเรื่อง เปิดศึกแม่ค้าแย่งลูกค้ากัน จะเป็นยังไงแล้วไปดูกันเลยค่ะ ไปกันเลย เฮ้ย ถึงตลาดแล้วสิ อ้าวสวัสดีจ้าลุงป้อม สวัสดีจ้าหมวย ไม่ได้เจอกันตั้งนานไม่ได้ขายกันตั้ง ไม่ได้เจอนั่นกันตั้งนานสวยขึ้นเยอะนะเนี่ยเราว่า โอ้ยไม่ขนาดนั้นหรอกนะ โห ตลาดนี้ยังเหมือนเดิมเลยนะเนี่ยกลับมาขายเนี่ยสวัสดีจ้า น้ำมะนาว เอ้าใช่หมวยไหมน่ะ ใช่จ้า ป้าทำ ว่าจะทำข้าวเหนียวมะม่วงให้ลูกค้าอยู่อะ ไปไปไปตั้งร้านได้แล้วไป ค่ะ ว้าวสวัสดีค่ะพี่โย สวัสดีจ้าอุดหนุนพี่หน่อยไหมช่วงนี้พี่ขายไม่ค่อยดีเลยเนี่ย เอาไม่ค่ะ พอดีว่าหนูไม่มีตังค์เหมือนกัน อ้าวพี่แววสวัสดีจ้าน้องหมวยใช่ไหมจ๊ะน่ะสวยขึ้นเยอะเลยนะเนี่ย ขอบคุณจ้าพี่ ไปก่อนนะ โอ้ คนนี้ ใครเนี่ยทำไมท้องป่องจัง อู้ ใช่ฟ้าไหมน่ะฟ้า ฟ้า โอ้หมวยใช่ไหมนั่นน่ะไม่ได้เจอกันตั้งนาน หวีแกมีลูกแล้วเหรอ อืม โหน่ารักจังเลยนะแล้วแฟนแกล่ะ อยู่บ้านน่ะ ไม่มาช่วยแกเหรอ ไม่เลยอะ แกฉันจะบอกอะไรให้นะ มันมีคนหนึ่งที่เพิ่งย้ายมาขายอยู่ที่เนี่ย ขายทุเรียนแบบแกด้วยอะ จริงเหรอเดี๋ยวฉันจะไปจัดการซะแล้วเฮ้ยกล้าดียังไงมาเลียนแบบฉัน เขาอาจจะไม่ได้ทำแบบแกก็ได้ อืมนั่นแหละ ใครอะฉันเพิ่งย้ายมาใหม่จ้า ฉันชื่อหมวยนะ อ๋อฉันชื่อน้ำผึ้งน่ะอ๋อ ขายเสื้อผ้าเหรอเนี่ยใช่จ้า ว้าว สีสดใสจริงๆเลยนะเนี่ย สวัสดีจ้า ไม่ทราบว่าจะมาซื้ออะไรคะ จำหนูไม่ได้หรอคะ ป้าเขียด อ้าวรู้จักชื่อฉันด้วยเหรอจ๊ะ หนูเข้าไปหนูย้ายไปทำงานอยู่กรุงเทพป้าจำหนูไม่ได้เลยเหรอเนี่ย เอ้ยหมวยใช่ไหมเนี่ย โหใครจะไปจำได้หน้าตาสวยขึ้นขนาดนี้ โอ้ย จ้าขอบคุณค่ะรีบไปตั้งร้านดีกว่า มัวแต่ห่วงคุย นี่ไง ร้านทุเรียนเจ๊หมวย สองร้อยห้าสิบบาทถึงเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าบาท วิสวยจริงๆเลยนะเนี่ยร้านเรา เอ๊ะ นั่นร้านใครอะ ทุเรียน ป้าตู ใช่ไหม โห ชื่อนี้ฉันอยากกระทืบจริงๆเลย สวัสดีค่ะ มีอะไรไม่ทราบยะ อ๋อ แสดงว่าเพิ่งย้ายมาใหม่ใช่ไหมเนี่ย ไม่รู้จักฉันดีซะแล้วฉันน่ะ เป็นหัวหน้าตลาดที่นี่ หรอแค่หัวหน้าตลาด เฮ้ยฉันแค่จะมาเปิดร้านขายทุเรียนเองอะเธอก็แค่เปิดร้านขายทุเรียนเหมือนกันนี่นา เธอเรียนแบบฉันเหรอ เปล่านี่ อืมคอยดูเถอะใครได้ลูกค้าเยอะกว่ากัน ร้านฉันน่ะกรอบนอกนุ่ม นุ่มในทุกอันเลยบอกไว้เลย เชอะ นิสัยป้าคนนี้นี่แก่ก็แก่ ทุเรียนค่ะทุเรียนกรอบนอกนุ่มในทุกอันเลยนะคะ เริ่มตั้งแต่สองร้อยห้าสิบถึง ถึงเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าบาทเลยจ้ากรอบนอกนุ่มในทุกอันเลยนะคะสนใจมาร้านนี้ได้เลยค่ะ ร้านทุเรียนป้าตู่กรอบนอกนุ่มในมีละมุน มีนะมีละมุนในลิ้นด้วยนะจ๊ะใครสนใจมาร้านเราได้เลยนะคะ ละมุนในลิ้นหวานหอมกรอบนอกนุ่มใน ไม่มีเละอะไรทั้งนั้นเลยค่ะ เฮ้ยวันนี้อยากกินทุเรียนขึ้นมาแล้วเนี่ย เออเห็นร้าน เจ๊หมวยเปิดมาเพิ่งมาเปิด ลองไปดูก่อนดีกว่า วันนี้ก็ตลาดนัดอยู่ด้วย ร้านไหนนะ ใช่ร้านนี้ไหมเนี่ย นี่ไงร้านเจ๊หมวย สวัสดีครับเจ๊หมวย อ๋อ สวัสดีค่ะกรอบนอกนุ่มในทุกอันเลยนะจ๊ะ จริงเหรอครับ ผมชอบกรอบนอก กรอบค่ะ กรอบนอกนุ่มใน เออ ผมแบบผมเป็นคนเหนือไง ผมแบบพูดไทยไม่ค่อยชัดอะ แล้วที่พูดอยู่มันหมายความว่าอะไรฮะ เออ เอากรอบนอกนุ่มใน สองร้อยห้าสิบ แล้วก็ สามร้อยห้าสิบครับ อย่างละ อันใช่ไหมคะ อย่างละแพ็คใช่ไหมคะ ใช่แล้วครับ แป๊บหนึ่งนะจ๊ะ เดี๋ยวจัดให้จ้า เก็บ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  จัดของให้ลูกค้า หืม แกได้ลูกค้าเลยนะ จิมหมวย สนใจทางร้านเราไหมคะกรอบกรอบนอกนุ่มใน แล้วก็มีละมุนลิ้นด้วยนะคะ สนใจมาร้านเราได้เลยค่ะ เดี๋ยวผมไปดูร้านนั้นก่อนนะ เดี๋ยวผมมาเอา ได้จ้า อุ๊ย ไม่ทราบว่าไม่เอาร้านนั้นแล้วเหรอคะ อ๋อเปล่าครับ ผมแค่มาดูเฉยๆอะ ลองจิ้มดูได้นะคะ โอ้โอเคครับ ไม่มีเละเลยค่ะ อึก โห ลูกนี้ทำไมมันแข็งจังวะ แหละ ลูกนี้มันก็นิ่มเกิน เออผมว่านะ ผมไปซื้อร้านนู้นก่อนดีกว่า เสร็จยังครับเจ๊หมวย ใกล้เสร็จแล้วจ้า อืม อืม ร้านฉัน มันไม่ดีตรงไหน เจ๊หมวยผมไปก่อนนะครับ จ้า ไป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 กลับบ้านจะได้ไปกิน แต่ทำไมมันมีร้านมาเปิดใหม่ ชื่อร้าน ป้าตุ แสดงว่าเพิ่งมาเปิดวันนี้แน่ๆเลยอะ ลูกโคตรเละอะ ไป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  เฮ้ย วันนี้มาดูของกินหน่อยดีกว่า มาหุงข้าวมีแล้ว วิข้าวเหนียวมะม่วง แต่ช่วงนี้เป็นฤดูอะไรนะ ฤดูฝน ถึงยังไม่รู้เหมือนกันอะ อืม ร้านเค้กเหรอ หุย กลิ่นคุ้นๆร้านทุเรียนแน่ๆเลย ว้ายจริงด้วยแต่ทำไมมันมีสองร้านมาติดกันอยู่นี่เนี่ยถ้าอย่างนั้นฉันก็ต้องเปลี่ยนราคาดูแล้วแหละ ว้ายลูกค้ามา ถ้างั้น ลูก มันจะขาดทุนปะวะ ขาดทุนก็ไม่เป็นไรเพื่อเงิน แพ็คละร้อยหนึ่งร้อยบาท อืมสวัสดีค่ะคุณลูกค้าสามารถไปซื้อร้านเราได้เลยนะคะร้านเรา กรอบนอกนุ่มในทุกอันเลยจ้าไม่มีเละไม่ต้องห่วงเลยนะคะ เริ่มต้นจากสองร้อยห้าสิบบาทถึงเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าบาทจ้าสนใจมาร้านเราได้เลยนะจ้า สวัสดีค่ะคุณลูกค้าร้านเรานะคะกรอบนอกนุ่มในแล้วก็ มีอันละมวนลิ้นด้วยนะจ๊ะ ละมวนหรือละมุนวะอ๋อละมุนลิ้นจ้าใครสนใจมาร้านเราได้เลยนะคะเริ่มตั้งแต่ สองร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยบาทจ้าร้านเราขายถูกๆเลยนะคะ ร้อยเปอร์เซ็นต์จ้า หุย สองร้อยห้าสิบถึงเจ็ดร้อยเก้าสิบไปแล้วค่ะพี่ ใช่ค่ะช่วงนี้นะคะ เงินมันหายากมากเลยค่ะแล้วทุเรียนเนี่ยมันออกปีละครั้งเองนะคะสามารถซื้อซื้อซื้อ ลองซื้อชิมดูได้เลยนะคะ มันแพงไปอะค่ะ อยากกินอยู่นะ ร้านนั้นเหรอเนี่ยเดี๋ยวลองไปดูร้านนั้นกันดีกว่า อุ๊ยร้านทุเรียนป้าตู่ สวัสดีจ้าเริ่มตั้งแต่สองร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยบาทค่ะ เดี๋ยวนะ ป้าคะมันต้องเริ่มตั้งแต่หนึ่งร้อยถึงสองร้อยห้าสิบบาทไม่ใช่หรอคะอ๋อป้าลืมมาจ้ะนี่เลยค่ะกรอบนอกนุ่มในแล้วก็มีละมุนลิ้นด้วยนะจ๊ะ ว้าวน่ากินจังเลยอะ อุ๊ย ฉันเอากรอบนอกนุ่มใน สามกล่องก็ได้จ้ะหือไม่ได้ ลูกค้าลูกนี้คนสำคนนี้สำคัญเอ่อ พี่คะ ว่าไงคะ ไปซื้อร้านร้านหนูก็ได้นะคะร้านหนูลดให้เหลือเก้าสิบบาทค่ะ ว้าวแพ็คละห้าแพ็คละเก้าสิบบาทเลยเหรอจ๊ะผมไม่เคยเห็นร้านไหนลดขนาดนี้เลยนะเนี่ย นี่ ยายหมวย แกคิดที่จะทำอะไรอ่ะ อ๋อ ฉันน่ะเรียกลูกค้าไงล่ะ อ่าพี่คะ ร้านหนูเก้าสิบบาทนะคะมาเดินมาดูได้เลยนะคะเนี่ยกรอบนอกนุ่มในไม่ไม่โกงร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะไปจ้ะน้องพาพี่ไปดูหน่อย เดี๋ยวค่ะพี่ พี่คะ เอ้ยน้องคะ ร้านป้า ลดให้เหลือแปดสิบเลยค่ะ ว้าวแปดสิบเลยเหรอคะป้า อุ้ยเอาร้านป้าดีกว่า ฉันชนะ น้องจ๊ะร้านป้า ลดเหลือเจ็ดสิบบาทค่ะมาซื้อร้านป้าได้นะ ร้านร้านหนู ลดอีก ลดเหลือ หกสิบบาทครับพี่มาซื้อร้านหนูได้นะ ร้านป้า ลดประมาณเหลือห้าสิบบาทนะจ๊ะมาซื้อร้านป้าได้นะโอ๊ยโอ๊ยลูกค้าคนนี้ต้องเป็นของฉันคนเดียวโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยปล่อยนะปล่อยปล่อยฉันเดี๋ยวนี้ฉันไม่ซื้อร้านใครทั้งนั้นแหละปล่อยฉัน ฮะฉันไม่ซื้อร้านใครทั้งนั้นแหละ เดี๋ยวค่ะพี่ เฮ้ย แย่งลูกค้ากันขนาดนี้ไม่กินฉันก็ดีเท่าไหร่แล้ว เป็นเพราะป้าคนเดียวเลยลูกค้าหนีเราไปแล้ว เป็นเพราะเธอนั่นแหละ เฮ้ย ไอ้แก มาด่าฉันแก่ได้ยังไงฮะ เฮ้ยเดี๋ยวแก เจอดีแน่ ไอ้ป้าตู เฮ้ย เฮ้ย พอแกเข้ามานะ ลูกค้าร้านฉันหายไปหมดเลยเป็นเพราะแกคนเดียวไอ้ป้าตู นี่แน่นี่แน่นี่แน่เป็นเพราะป้าคนเดียวนี่แน่เป็นเพราะแกคนเดียวเลย ฉันน่ะไม่มีเงินไปจ่ายค่าลูก ส่งลูกเรียนหนังสือแล้วเห็นไหม เป็นเพราะป้าคนเดียวนี่แน่นี่แน่ ฉันมาก่อนฉันต้องได้อยู่ก่อนลูกค้าฉันต้องเยอะ นี่แน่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  วันนี้มาเดินดูตลาดก่อนดีกว่าว่าวันนี้มีเหตุอะไรไหมครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณตำรวจไม่ได้เจอกันตั้งนานนะเนี่ยหล่อขึ้นมากเลยนะ โอ้ขอบคุณครับ โอ้โห ข้าวเหนียวมะม่วง ได้กินน้ำกะทินี่หอมเลยเนี่ย คุณเป็นอะไรเหรอครับทำไมหน้าตาดูตื่นตื่น อ๋ออ๋อไม่มีอะไรค่ะไม่มีอะไรจริงๆลอตเตอรี่ งวดที่แล้วถูกสามหกใช่ไหม เฮ้ยไม่ซื้อหรอกเดี๋ยวถูกกิน สวัสดีครับแม่สาว <laughs> สวัสดีค่ะคุณตำรวจ ร้านเสื้อผ้าผู้หญิงสีสดใสจริงๆเลยนะเนี่ย อะไรเนี่ยอาหารตามสั่ง คุณตำรวจไม่ทราบว่าจะกินอะไรดีคะมีทุกอย่างเลยค่ะ อ๋อไม่เป็นไรครับ รถเข็นเด็ก อันนี้อะไรอะเขาเรียกว่าอะไรนะ เฮ้ยไม่ได้เป็นคนไข้ซะหน่อย รถจักรยาน ว้าว ร้านเค้ก เออเออ เออ เฮ้ยคุณตำรวจครับ หันไปดูนั่นสิครับ อะไรเหรอทำไมหน้าตาดูตื่นๆกันหมดเนี่ย หันไปดูเลยสิครับ เฮ้ย อืมมาตีอะไรกันตรงตลาดเนี่ย นี่พวกคุณหยุดเดี๋ยวนี้นะ คุณตำรวจ มาได้ไงเนี่ย ผมก็เดินมาผมก็มาเดินสำรวจของผมทุกวันเป็นประจำอยู่แล้ว เฮ้อถ้าเกิดวันนี้ผมไม่มาเดินสำรวจดู พวกคุณก็คงรอดสินะ ก็มันมาแย่งลูกค้าฉันน่ะ แกนั่นแหละแย่งอยากโดนปึก ปึกทุเรศของฉันไหมล่ะฮะฉันก็มีนะไฟ เฮ้ย เดี๋ยวตบหยุดเดี๋ยวนี้นะคุณพวกคุณสองคนต้องไปโรงพักกับผม เขาให้มาขายด้วยกันแต่พวกคุณ ขายเพื่อแย่งลูกค้ากันใช่ไหม ก็ฉันเป็นคนมาเปิดร้านก่อนนี่ฉันก็คงต้องได้ลูกค้าดีๆสิ ฮะ ฉันมาเปิดทีหลัง แต่ว่าลูกค้าฉันไม่มีเลย ฉันน่ะอยากหาเงิน ไปส่งลูกเรียนหนังสือแค่นั้นเองค่ะคุณตำรวจเขาให้มาขายด้วยเขาให้มาขายด้วยกันดีๆก็ไม่ชอบ ชอบไปอยู่ที่โรงพักใช่ไหมครับเนี่ย ตามผมมานี่เลยพวกคุณสองคน พวกคุณสองคนต้องไปโรงพักกับผมฮะ อะไรเนี่ยคุณต้องโดนเสียคุณต้องได้เสียค่าปรับแน่ๆตามผมมา เฮ้ย ตามผมมาเลย ขอโทษนะครับ เฮ้ย หมันเขี้ยวอย่ามาเยือนอย่ามาเดินใกล้ฉันนะ เฮ้ยตำรวจกันตัวคนนี้หล่อจังเลยนะ สเปคฉันเลยอะเดินสวยๆ นี่พวกคุณเดินเร็วๆหน่อยได้ไหม โอ๊ยได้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  พวกคุณสองคนต้องเสียค่าปรับ ปรับกี่บาทฉันจ่ายให้หมดเลยค่ะ สี่พันเก้า ฮะสี่พันเก้าเลยเหรอ โอ้ไม่นะ โอ้ my god ฉันไม่มีเงินนะคะคุณตำรวจนะคะ นะออกไป อืม ส่วนคุณป้าไม่ต้องจ่ายตังค์หรอกครับเพราะว่าคุณป้าต้องเก็บเงินไป ส่งลูกค่าเรียนใช่ไหมล่ะ อ๋อใช่ค่ะขอบคุณคุณตำรวจมากเลยนะคะ ไม่เป็นไรครับคุณป้ากลับไปเถอะครับ เอ้าทำไม อีป้าทำไมเขาไม่จ่ายอ่ะทำไมฉันต้องจ่ายอ่ะ คุณ เขาต้องส่งลูกเรียนหนังสือ คุณก็แค่ทำงาน คุณคุณไม่คิดว่าฉันจะมีหนี้หน่อยเหรอคะ ฉันมีหนี้เป็นล้านล้านเลยนะคะ ช่วยฉันผ่อนให้หมดเลยค่ะ ได้ไหมคะคุณตำรวจฮะ อืมนี่เอาไปคุณตำรวจ ฮ่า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 สมหน้า ต้องขอบคุณคุณจริงๆนะครับ ไปเล่าไปทำแผลที่บ้านดีกว่า ตำรวจลำเอียง เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆสนุกกันหรือเปล่าถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์นะคะกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย เฮ้ยกล้าดีไงมาแย่งลูกค้าของฉัน นี่แน่ บ๊ายบายค่ะ